อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพชรดำ
เอา
ครับผม
เป็นไงบ้างครับกับชัยชนะในครั้งนี้
การไป
อ่าดีใจมากเลยครับกับชัยชนะครั้งนี้ครับมีคนบอกว่าผมโดนไม่ค่อยได้อะไรไม่ค่อยได้
อือฮึ อือฮึ
โดนแล้ว
อืม
คอยจะทิ้งจะทิ้งตัวอย่างเดียว
เหรอเอ้ยแล้วเราโดนเรามีอาการบ้างป่ะเนี่ย
อือฮึ
อืมมีครับ <laughs> ใช่ครับ
เราก็มีเหมือนกันนะ ก็เห็นอยู่
แล้วโดแล้วโดนก่อนไหม
ครับผม โดนโดนก่อนด้วยครับ
โดนก่อน
เหรอแล้วแผลต่างเนี่ยได้ก่อนด้วยป่ะ
ได้ก่อนด้วยครับ
แต่ก่อนเห็นแตกไอ้ยแตกยกหนึ่งยกสอง
ยกยกหนึ่งครับ
ยกหนึ่งได้ยกหนึ่งเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อเห็นเลือดมาออกมาเยอะยกสอง
แล้วตอน แล้วแล้วตอนที่มันแตกเนี่ยเราเรารู้สึกยังไงบ้างครับตระหนกตกใจหรือว่า
เอ่อ เฉยๆครับ เพราะว่ามันมวยนมเล็กอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์แตกมากที่สุดนะครับเพราะว่าโดนไงมันก็ต้องมันก็ต้องแตกอยู่ดีครับ
เหรอ เหรอ เป็นเรื่อง
พี่กะ
ถ้าถ้าเราโดน
เห็นเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ตกตระหนกตกใจเลย
ครับผม
แล้วตอนโดนเขามีอาการเราเองมีอาการตอนนั้นเราเราหวั่นไหวอะไรหรือเปล่า
ก็หวั่นไหวอยู่ครับ เพราะว่าอาวุธเขาก็หนักครับ เขามาเขามาเตรียมเตรียมมาบวกโดยเฉพาะนะครับ
เหรอ เหรอ
อืม
เอ้ยแล้วตอนที่ทำเขาหล่นเนี่ยรู้สึกว่าศอกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ศอกศอกงัดครับ
อ๋อศอกงัดใช่ไหมเขาเลยหล่นไปแล้วลูกน็อกอ่ะ
ครับ ใช่ครับ น่าจะโดนต่อย
ต่อยใช่ไหม
ต่อย ครับ
อ๋อแต่แต่
แล้วพี่พี่ขอถามย้อนย้อนกลับไปหลังจากที่หมดยกแรกเราเราเป็นยังไงบ้างเรายังมั่นใจอยู่ไหม
ก็ห้าสิบห้าสิบครับ เพราะว่าช่วงนั้นมันมึนด้วยครับ
เออ
มัน
เหรอ
เออ
โดนมันโดนเขา
มองเห็นช่องทางที่จะชนะเขาไหมฮะ
ก็คิดได้อย่างเดียวคือว่าเราต้องเดินต่อยครับ ยกต่อไปครับ เดินต่อยเดินฟันเดินบวกอย่างเดียว
เออเออ
อือฮึอือฮึ
เปรียบเปรียบช่วงชกหน่อยนึงนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
พอพอชนะแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็เหมือนยกภูเขาทั้งอกออกไปเลยครับก็ดีใจมากครับ
เหรอครับอ๋อ แล้วได้ตั้งใจเอาสามแสนห้าไว้ง่าย
ครับผม
เออ
คิดว่า
อยากจะต่อยมานานแล้วเนี่ย
สามแสนห้า
ครับ ใช่ครับ ผมอยากชกมานานแล้วครับ
เออ
วันเห็นพวก อ่าแลมโบ้เล็ก พวกยอดภูผาชก
เหรอเออเขาต่อยได้แล้วเราทำไมจะต่อยไม่ได้
น้องๆอยู่ในค่าย ครับน้องๆอยู่ในค่ายชก
เออแล้วแล้วต่อยสามยกนี่ มันกำลังเราเป็นไงบ้างเนี่ย สามยกห้ายก
ก็ผมว่าสามยกมันกำลังมันก็โอเคนะครับ เพราะว่าผมต่อยห้ายกผมก็หนึ่งสองสามผมเดินอยู่แล้ว
โอเค เหรอ
ห้ายกของผม
สามยกนี่เราคิดว่าเราอยู่ได้
ใช่ครับ
หมายถึงพละกำลัง
ครับผม
ลุยได้ตลอด
ครับ
นะเต็มถ้าสมมติว่าไม่ได้จบยกสองยกสามเราก็ยังมี
ใช่ครับ
อ่าโอเค
คิดว่า ต่อไปเป้าหมายในข้างหน้าของเราฮะเราเราเราวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ อยากชกวันนี้เลยครับ เพราะว่า
อืม
หนึ่งค่าตัวก็ได้เยอะแล้วก็โบนัสก็มีครับ
เหรอ
มันเหมือนแบบว่ามีแบบ สามแสนห้ามันรออยู่ข้างหน้าแล้วครับ ถ้าเราตั้งใจแล้วมุ่งมั่นมันมันเราก็อาจจะได้มันครับ
คือมันมีแรงจูงใจ
อะไรอย่าง
ใช่ครับผมมันก็เหมือน คนอัดฉีดยกสี่ยกห้าอย่างเงี้ยครับอัดฉีดห้าแสนหกแสนอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
แต่อันนี้ ก่อนชกมันก็มีแหละครับสามแสนห้ามันก็
เออ
มีกำลังใจ
ก็มีอาชีพก่อนรอเลย
ใช่ครับมัน
ตั้งใจแล้วการซ้อมนี่เป็นงานหนักกว่าสามยกไหมเอ้ยหนักกว่าห้ายกไหม
ครับผม ก็หนักกว่าครับ
หนักกว่าอีกอะต่อยน้อยยกกว่าแต่ซ้อมหนักกว่า
ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่าเราก็
เพราะว่าเราต้องเร่งออกอย่างเดียว
เร่งอ๋อโอเคอ่ะ
แล้วเราต่อยมานี่เป็นไงครับอย่างไฟนี้เราไปเปรียบเทียบกับมวยนี่เป็นครั้งแรกที่เราต่อยวันลุมพินีป่ะครับ
ใช่ครับผม
ใช่
พอต่อยแล้วเป็นไงครับไปเปรียบเทียบกับกับการต่อยแบบห้ายกนี่เป็นไงบ้างมันจะแตกต่างหรือ feeling หรือความรู้สึก
ผมว่ามันแตกต่างครับ
ตรง
อืม
สำหรับผมนะเพราะว่า
ไหนบ้างครับ
หนึ่งมันแบบว่าเราสามยกอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราออกได้เรื่อยๆครับออก ต่อยห้ายกเราก็ออกได้เรื่อยๆครับแต่ว่าสี่ห้าเราไปแผ่วตลอดเลย
อืม อ่าอาจจะผ่อนได้ใช่ไหมอันนี้ผ่อน
ใช่ครับแต่อันนี้สามยกเราก็อัดอย่างเดียวเดินแล้วมันมีเราเงินรางวัลสามแสนห้ารออยู่ข้างหน้าด้วย
อ่าอันนี้เราเป็นความหวังของเราเลย
ใช่ครับผม
จะได้ครอบครัวจะได้สุขสบายสักหน่อย
ใช่ครับผม
โอเค
เสียงเชียร์เรื่องนี้มีผลไหม
อ่ะ
เสียงเชียร์เนี่ยมันจะเหมือนกับตอนเราต่อยห้ายกไหม
ก็
อย่างถ้าตอนต่อยห้ายกนี่อาจจะมีเขาเรียกว่าเซียนมวยเชียร์นะ
ครับผม
กับคนดูที่เชียร์กันแบบแบบแบบชอบแบบเขาเรียกไงออร์แกนิกอะแบบธรรมดาทั่วไปเชียร์
ครับ
มันต่างกันความรู้สึกเรามันต่างกันเยอะไหม
มันก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับความรู้สึกของผม
อ๋อไม่ต่าง อ๋อเหมือนมาอยู่บนเวทีก็มีเสียงเฮเสียงเอ้ยเดินสู้อะไรประมาณเนี้ยอืม
ครับผมครับ
อ่ะสุดท้ายมีอะไรฝากบอกใครบ้างแฟน
ก็ผม ฝากขอบคุณป๋าชุนแม่แดงแล้วก็พี่เดียแล้วก็บอสชาตรีด้วยครับ
ๆโอเค
ไฟต์ต่อไปผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับแล้วก็จะตั้งใจมุ่งมั่นเอาชัยชนะอีกครับผมขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับไฟหน้าขอให้โบนัสอีกนะ
เยี่ยมมาก
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ